ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าบายสีส้ม วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปฟังกันค่ะ เรื่องสั้นเรื่อง ลืม ไม่ลืม แต่งโดยรางรถไฟ ชายหนุ่มผมยาวในเสื้อลายสก๊อต ผลักประตูบานกระจกเข้าไปในร้านกาแฟอุณหภูมิเย็นฉ่ำ สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ บาริสต้าและเจ้าของร้านสาววัยต้นสามสิบ กล่าวทักทายชายหนุ่ม ระหว่างที่ชายหนุ่มหย่อนเป้ใบใหญ่วางข้างเท้า ขยับกระเป๋ากล้องแนบกับราวสเตนเลสหน้าเคาน์เตอร์เครื่องชงกาแฟทันสมัย เขาสบตาเจ้าของเสียงน่ารัก แล้วส่งยิ้มตอบเธอ ที่ยืนเบียงตัวให้เขามองป้ายเมนู เครื่องดื่ม และรูปภาพของมัน อืม ผมขอชาอังกฤษ แบล็คที และน้ำเปล่าหนึ่งขวดครับ ลองกาแฟที่เป็น signature ของที่ร้านดูไหม วันนี้ลูกค้าไม่มากนัก รอมันไม่นานนะคะ ไม่ดีกว่าครับ ผมไม่ดื่มกาแฟ หญิงสาวทำหน้าแปลกใจ พี่ครับ ผมขอถ่ายรูปร้านและขอใช้ ไวไฟ เขียนงานสักนิดได้ไหมครับ เธอผายมือให้เขาเป็นเชิงอนุญาต พร้อมยื่นชาร้อนที่โชยกลิ่นหอมเตะจมูกในแก้วเซรามิกสีน้ำทะเล ขนมทานเล่น สามสี่ ชิ้น และน้ำเปล่า หกสิบบาทค่ะ พาสเวิร์ดอยู่ในสลิป ชายหนุ่มยิ้มกว้าง เขาหยิบเงินจากซอกกระเป๋ากล้องยื่นให้ ร่างสูงนั้นหมุนตัวไปนั่งทำงานของเขาเงียบๆ ที่โต๊ะชายคาข้างนอกร้าน สลับกับเดินมาเก็บภาพลูกค้า และบรรยากาศ เสียงชัตเตอร์ของเขาทำงานเบาๆ เธอมองชายหนุ่มคุย และถ่ายรูปลูกค้าของเธอหลายโต๊ะด้วยท่าทีสุภาพ ใกล้หนึ่งทุ่ม เขาเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างลงเป้ เธอเดินถือกาชาไปเติมในถ้วยที่ว่างเปล่าให้เขา เป็นรอบที่เท่าไหร่เธอไม่ทันนับ เอาไปดื่มพี่ให้ ที่ร้านนานๆจะมีคนสั่งสักครั้ง เธอวางชาดำหนึ่งกล่องบนโต๊ะ แล้วผมจะมาใหม่ ชายหนุ่มบอก เดือนเศษจากนั้น ในวันที่ร้านเนืองแน่นไปด้วยลูกค้าตลอดทั้งวัน หญิงสาวได้รับหนังสือหนึ่งเล่ม ที่ภายในมีเรื่องราวและภาพของร้านกาแฟเล็กๆของเธอ รวมอยู่กับร้านกาแฟชื่อดังทั่วประเทศ มีโน้ตเล็กๆแทรกอยู่ในนั้น มีข้อความว่า ขอโทษพี่ด้วยครับ ที่ผมไม่สามารถรับชากล่องนั้นไปได้ ผมกำลังเดินทาง และหัดดื่มกาแฟอยู่ แล้วพบกัน หกเดือนต่อมา พี่มิน ตอนส่งการ์ด ผมมาถึงแผ่นดินแคชเมียร์แล้วสามวัน รู้สึกรักแสงแดดเมื่อเดินทางมาถึง ดินแดนที่หนาวเหน็บแบบนี้จังเลย ทุ่งมัสตาร์ดเหลืองราวทองคำเหมือนที่พี่บอก เสาร์ที่แล้ว อนันต์มาพบผมที่เดลี เขาดูแลและจัดการหลายอย่างให้ และเป็นมิตรที่ดีมาก เขาฝากความคิดถึงมาให้พี่ด้วย นี่ถ้ารวมกับความคิดถึงของผม การ์ดใบนี้คงเต็มปี่ไปด้วยความรู้สึกรัก และคิดถึงจากชายต่างชาติรูปงาม และชายไทยมอมแมมคนนี้ มาถึงพี่อย่างน่าอิจฉาที่สุด ผมกำลังไปร้านกาแฟที่พี่แนะนำครับ ปลอ ผมตัดผมสั้นแล้วครับพี่ มันสะดวกดี เวลาไม่อาบน้ำหลายวัน พี่คงไม่รักผมน้อยลงนะ หมอก หญิงสาวอ่านข้อความที่อัดแน่นมาในโปสการ์ดหลายเที่ยว เธอนั่งจมอยู่ที่โต๊ะหน้าร้าน เงยหน้ามองลูกค้าขาประจำที่มาสั่งกาแฟ ยิ้มทักทายพวกเขาเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้แบบนั้น แต่เธอจำชื่อลูกค้าไม่ได้เลย สมองของเธอมีแต่อนันต์ เจ้าหน้าที่การทูตชาวปากีสถาน ที่เป็นยิ่งกว่าเพื่อนสนิท ครั้งเมื่อเธอไปเรียนที่เดลีเมื่อสิบปีที่แล้ว หญิงสาวเปิด ไอแพด ส่งไลน์ถึงอดีตหนุ่มผมยาว หมอก พี่ได้รับโปสการ์ดแล้ว รู้ไหม แคชเมียร์และอนันต์คือรักแรกของพี่นะ แต่ตอนนี้ระยะทางใกล้หรือไกล หมอกจะผมสั้นหรือยาว พี่มินก็จะไม่รักหมอกน้อยลง Take care เธอระบายยิ้มกว้าง รู้สึกตัวว่า ปัจจุบันกาลกลับมาแล้ว หุ่นยนต์เจ้าของร้านกาแฟตัวนั้น หายวับไป จบลงแล้วสำหรับเรื่องโรแมนติกโรแมนติกของรางรถไฟ แล้วมาพบกันใหม่ในช่องเรื่องเล่าบายสีส้ม ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ